สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูนอกกรอบพันธุ์หายากนะครับวันนี้ก็ช่วงโควิดเนาะต้องมีมาตรการป้องกันนะครับในการที่จะป้องกันเด็กและครูนะครับผู้ปกครองนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆหลังเลิกเรียนนะครับวันนี้นะครับผมจะพานะครับท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวบ้านเด็กคนนึงนะครับที่ผมสังเกตมาตั้งแต่เทอมที่แล้วนะเวลาเลิกเรียนไปนะแกจะชอบ นะครับชอบไปหาปลาเลี้ยงไก่หานกดักหนูนะครับเป็นวิถีชีวิตที่พ่อแม่ปลูกฝังไว้และวันนี้ผมมีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมบ้านนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปชมนะครับวันนี้เขาเด็กคนนี้มันจะไปไหนนะครับเด็กคนนั้นอยู่ชั้นอะไรนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามช่องผมนะครับครูนอกกรอบพันธุ์หายากนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเดินไปพร้อมกับเด็กเลยครับไปครับ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเด็กนักเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองไปดูว่านะครับเด็กนักเรียนทำอะไรครับหลังจากที่เลิกเรียนนะครับว่าวันนี้เห็นได้ข่าวเห็นคุยกันในห้องนะครับว่า จะไปดักดักนกก็ผมก็ไม่รู้ว่านกอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับตอนนี้ถึง ถึงบ้านนักเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวลอง ลองเดินไปดูนะครับว่าอยู่บ้านไหมนะครับเดี๋ยวใช้กล้อง นะครับ กล้องหลังนะครับ กับกล้องกล้องหลังนะครับมาดูนะครับว่าอยู่บ้านหรือเปล่านะครับว่าวันนี้เห็นนัดกันนะครับ เจอกันพอดีเลยนะครับวันนี้ก็ อยู่บ้านนะครับ บีมพ่อครับ เด็กสองคนนะครับ ไอ้บีมอยู่ป ปหก กับอันนี้ก็มหนึ่งนะครับ ไอ้บีมวันนี้จะไปดักอะไรเนี่ย นกคุ้ม เอ้นกคุ้มนี่เป็นสัตว์สงวนหรือเปล่าเนี่ยไม่มั้ง แล้วใช้อะไรดักอะ ที่ดัก อ๋อมันดักได้ไหมดักเนี่ย ไหนที่ดักได้ไหมไหน ดู โอ้ ตายละ ส่วนมากเอามาอะไรมาทำอาหาร ไปลองเดี๋ยวลองไปลองไปดักดูเนาะ ไป นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับที่ผู้ปกครองเราได้ปลูกฝังเด็กนะครับในการ วิธีการหาอาหารนะครับ เอายามว่างๆหลังเลิกเรียนนะครับ เด็กในเมืองก็ส่วนมากก็ นะครับ ก็เล่นเกมไปเที่ยวห้างไปโน่นไปนี่แต่เด็กบ้านนอกครับเลิกเรียนมาก็ไม่รู้ทำอะไรครับ ก็นะครับเป็นวิถีชีวิตของเขานะครับ หากินกันไปช่วยผู้ปกครองกันไปนะครับ ส่วนมากไอ้นกคุ้มนี่เอาไปทำอาหารอะไร เอาไปทำไงผัดหรือ ผัดเผ็ด อันนี้รู้ได้ไงว่าเราดูอะไรมันเนี่ย
ไม่รู้ครับต้องหาที่ดีๆ
หาที่ดี อ๋อปรับที่อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังปรับพื้นที่นะครับ ในการ หานะครับ หาพื้นที่ที่ปรับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่ดักที่เขาชื่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไข่โค้ง
ไข่โค้ง อ๋อ
จากกันเลยนะ
อ๋อมันต้องใช้หลายอันเลยหรือ ดูนะครับนี่เป็นวิถีชีวิตนะครับ ที่ผู้ปกครองนะครับ ได้สอน นะครับ สอนเด็กนักเรียนนะครับ ให้จากการทำมาหากินนะครับ ไม่มีนะไม่มีในหลักสูตรในโรงเรียนนะครับ เด็กก็ต้อง เรียนรู้เองนะครับ โดยผู้ปกครอง นะครับคอยสอนนะครับ ตอนนี้กำลังตั้ง โหตั้งเยอะขนาดนี้หรือต่อพื้นที่เนี่ย อ๋อ ดูนะครับว่าวันนี้จะ ตั้ง ตั้งขายแล้วก็จะได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เมื่อวานนี้มาตั้งนี่ได้ไหม
ไม่ได้ครับหมามากวน
หมามากวน อ๋อจะมีลำโพงบลูทูธเปิดเสียงมัน ใช้เสียงล่อใช่ไหม อ๋อปิดลำโพงไว้ใช้เสียงบลูทูธนะครับในการล่อ นะครับ นะครับจะเสียงงี้ แล้วกลับนะครับกลับแล้วอีกนานไหมจะมาดูเนี่ย อีกห้านาที สิบห้านาที นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะฝากติดตามนะครับครูนอกกรอบคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีนะครับเราจะมาดูว่าติดหรือไม่ติดนะครับรอติดตามชมนะครับ ตอนนี้ก็สิบห้านาทีแล้วนะครับลองไปดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ดักนกนกคุ้มนะครับ เมื่อวานก็เมื่อวานได้ไหม ได้ตัวเดียวนะครับ ดูครับว่าจะได้ไหมนะครับ ถ้าอะไรไม่มากวนนะครับถ้าหมาไม่มากวน นะครับ น่าจะได้อยู่นะเสียงมาแล้วครับเสียง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูนะพรุ่งนี้ถ้าติดนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะคู่เป็นไงนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไลค์ฝาก subscribe นะครับ ฝากติดตามผมนะครับครูนอกกรอบคนนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วดู อี พี แน่ครับ ผมจะพาไปทำอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ